วิธีแก้มือถือจอแตกแต่ต้องการข้อมูลนะครับ มาดูกันเลยนะครับสำหรับมือถือ Android หลาย ๆ รุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวอย่างเป็น AIS นะครับลาวา ตัวนี้นะครับหน้าจอมีภาพนะครับ แต่สัมผัสไม่ได้นะครับ เราต้องการข้อมูลด่วนครับ ในการแชทในการไลน์หรือการงานเอกสารต่างๆ มีวิธีการครับนี่ฮะซื้อตัวนี้เลยครับ OTG Smart Connect ตัวนี้เป็นของ Micro Android นะครับ มี 3 แบบมีทั้ง iPhone มีทั้ง Type C ผมเลือกตัวนี้นะครับนะราคา 20 บาทซื้อมานะครับ ช่วยอะไรได้บ้างมาดูกันครับ เสียบเข้าไปเลยปั๊บนะครับผม ต่อมาครับเตรียมเมาส์ไว้เลยครับหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ไร้สายหรือเมาส์ธรรมดาครับ ถ้าหากว่าเสียบเมาส์ไปแล้ว มีไฟขึ้นแบบนี้นะครับนี่แสดงว่าเครื่อง Connect กับเมาส์เรียบร้อยทำไงต่อครับ เราก็มานี่ฮะเหมือนเล่นคอมทุกอย่างเลยนะครับ สามารถกู้ข้อมูลได้แล้วครับตอนนี้ครับ นี่เลยครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เลยเห็นไหมฮะนี่นะครับ เพียงเท่านี้ครับทุกท่านก็สามารถดึงข้อมูลดึงภาพดึงไฟล์ต่างๆ ได้นะครับ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนจอที่ร้านนะครับผมง่ายๆไม่มีอะไรมากมายสำหรับ Smart Connect นะครับมีทั้ง 3 แบบนะครับ ทั้ง Android ทั้ง Type C แล้วก็ iPhone นะครับผมหาซื้อได้ตามร้าน 20 บาทนะครับเป็นวิธีแก้ที่ดีที่สุดในขณะนี้ที่ช่วยได้ในการกู้ข้อมูลนะครับแบบฉุกเฉินนะครับ ก่อนที่จะไปเปลี่ยนจอ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ